บ่ได้ใส่เผ็ดเลย
สบายดีปะลูกนะแม่ลูก สบายดีปะลูกเนี่ย
บ่ใส่เผ็ดบ่
ได้แล้วเหรอ
ได้กินได้บ่ใส่ลูกละ ลงเด้อลงเด้อเป่ากันเด้อ
สบายดีปะลูกนะแม่ลูก มือแบบขึ้นได้เลย
เอาสบายดีป้าลุงนะแม่น่ะ
มันเผ็ดนะ
บ่เผ็ดดอก
สบายดีป้าลุงสบายดีพี่น้อง กินปลาบ่สลุ
บ่เผ็ดบ่เผ็ดแม่ใส่พริกน้อยเดียวนึง
เอายัง
เดี๋ยวเอ้ย กินข้าวเลย
ก้อย
ยับอีกลูกยับอีก โอเคกด สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็กลมไปว่า
โดย เอ้ยลี่บ่มากิน
สบายดีเนาะ
ข้าวแล้วลี่
กินข้าวกับแกงหน่อไม้กับต้มยำปลาหัวปลา
มาเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆมื้อนี้
เอาบ่ข้าวลูก ข้าวเนาะ
โดนๆจะได้กินเทื่อ
เอาว่าน้ำ
แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำใส่จาน ข้าวเช้าข้าวเที่ยงนี่เด้อมื้อนี้ ตอนเที่ยงได้อนะ
บ่อัน
เออได้ลูกกินมีประโยชน์อะไรกินเนาะ ห่อนนี่ไปใส่จะเชื่อไปสั่นแม่บอกนะ
มา
อยากมากินจางบ่จางบ่คือเค็ม ถ้ากินข้าวเจ้ามันสิจางแน่เนาะ
ได้แล้วกิน แบบนี้
ไม่ถูก
บ่จูบลูกกินเนาะคนเก่ง
แม่
เอาเจาะเอาถ้วยไป
กินปลาป่ะจ๊ะ มาต้มไข่ให้ลูกสิ
เพชรขยะบ่ลูก แม่อ้วนมันชื่อนั้นมาใหายป้าบ่ขึ้นควร แม่อ้วนมาชื่อมาอยู่
นี่ได้
เอามาลูก ดื่มแรงไม่เพิ่นเนาะ มากินเฮ็ด แม่อ้วนชื่อมังเอื้อครับ ชื่อบางบัวบ่ มันย่างเอาป้าไปสิเท่า
ไปใช้ไป
มือเนาะ มาแล้วตอบในบายมาแล้ว เดี๋ยวออกมานอกแล้วกับ เอาน้องสาธิต
เอาใช่ เอาใช่ถูก
น้ำหน้า แต่วัวประตูออกมาใช่น้ำหน้าจะมาตะหน้าพอ ไปเลยบ่ลูก ยาแล้วบ่ ยาแล้ว ตัวแม่มนะ
กินไว้
กับหอยหอยกับเพชรเพิ่นมากินแต่เพิ่นกินแล้วเขา
ลวกกินกัน
ไม่ตู้ป้อนแล้วก็ไปตลาด มาเลย
ไม่ตู้ใช่หรอ
ดูให้บิว
มาถึงฮะ
อืม
ตัวนั้น
ติค่ะ
น้องใหม่กับแม่อ้วนได้ออกไปอยู่หน้าอยู่หน้า
ออกเลยนะ
สาหัสทมเพราะอย่างมันน่ะก็สิออกลายอยู่
เวลามาปลูกไว้ที่
ตัวมาอยู่นะสามสองสามเงา
เพชร
ให้กระบอกลิ้น
กินปลา
กินปลาบ่ลูก
ปลา
ปลาเผา
กินได้
แซ่บอร่อย มาลองไปละ ถุงกับกระโปรงไปนะ
กินแทบจะเทื่อเดียว
แม่ รอบสองรอบสามแล้วก็บ่แซ่บแล้วบัด ก็ต้องใส่ช้อนกลางเลย <laughs> กินแบบง่ายๆเลย
แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงพี่น้องเลยเนาะ กินสองคน อยู่ดีก็บ่กินนะ
ครับเมื่อเธอเอ้ยดิยันกันอ้วน
เอาอยากอันนี้
อย่าเลยปลาบ่
บ่เตียงจัก
มากินกักก่อน
จัก
ไปค่ะ
อืม
ปลานะ
อืม นี่
กินแล้ว
เอา
บอกเอานี่
ไม่ใช่
เอาอันนี้
หนังมันนะ
อืม
มันกลางเลย
มามือ
อ้าปากแล้ว
อย่าจับ
เข่าจะน้ำเออเข่าจะน้ำ มีกลางหยำเด้อหยำตะไคร้เอาเด้อ
บ่มีหรอก
มีบ่มีไอ้กะยะ หัวกะหัวดีเนาะปลากะ
ว้า กินน้ำปลานี่
เด้เนี่ย
ใช่ปะ อยากปลาที่นี่ ปลาเนี่ย
มันบ่ดอก
เราไปปลาตรงนี้
เออเอาให้กันไปเย็นก็
กินข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลย
ว้า
กินนะเอา
บืนมันเกิดน้องพิงจะสั่งยังให้น้องพิงยังเดียว
เกิดน้องพิงบ่
เกิดน้องพิงเมื่ออื่น วันที่26เกิดน้องพิงมันเกิดไม่อ้วนแน่นี่พร้อมกันเลย
อืม
ไม่อ้วนหาก็ได้2 ปี
อืม เอาหยังให้เนาะ
น้องพิงก็ได้2 ปี
ก็ได้อยู่
น้องพิงว่าจังอะ3 ปีแล้วจ้ะ3 ปีปลายแล้วลูก
อืม
เด้นี่น่ะไม่เป็นไร
เราอยากได้กันเนี่ย
ก็กัน
เอาลูก อืม เยี่ยม เยี่ยมตลอดเลย
เอาไปขอ
กินแล้วแต่ไม่พอเยอะ
มีประโยชน์ กินแล้วมีประโยชน์ โอเค
เป็นบ่เคยกินเผ็ด เอามาล้างมันเป็นลูกจอกกัน อายก็ยังบ่เช้า
นี่จบ
อืมเออ
นี่นะ อยากสบายดีปรุงบ่ก่อน น้ำมือสบายดีปรุงแหละ สบายดีปรุงได้ไหม ยามฝนตกมีวันหลายเนาะ เอาละค่ะ
อืม
เงิน
มันก็ ฝนตกอยู่แต่ห่อนเนาะ
ตกฮะ เอา
ตอนนี้
ห่อนี้
คนละปะ
ห่อน้ำปลา
ไปพุ่นเอ้ยจะยับมันยังนี่
งั้นมางั้นมา
อืม
ฉบับนางกินข้าว
มันเปียกเนาะ เปียก
ไปเฮ็ดไปเฮ็ด
อ่ะ
เฮ็ดหยัง มืดเนาะคือมืดเนาะ
มาพี่น้องไอ้ขอโทษขออภัย
น้องหลังตุ่
น้องบิวห้ามันเปียก ก็เลยยังย่องย่อง
เมื่อยเด้แต่ว่าเราไอได้
อย่ากินเด้อพ่อบอกเด้อ
ไม่ได้เขาอ่ะ
อย่ากิน
ลืมบ่จะลืมบ่
ป้าป้า โอ้ยเมื่อยนะ
อย่ากินขนมเด้อพ่อบอกเด้อ
ป้าเธอเขาเมื่อย
อืม
เบิ่งในคอตกค่ะแค่
เมื่อยจับ
อืม
แม่จะไปกินนมแน่กันแม่บอกให้กินนม อย่านมเลย
บอก
นะ
เอายังอยากอยู่อยากนั่ง เอายังอยากแม่งอยู่
มาจากแม่มันก็ยากจ้ะ
ลงใจไปพูดจะ อย่าเถียงนะ
จบแล้วน้ำมือเด้อ
ไอไก่นั่นเศร้า
ก็จะหาก็ยิ่งไอ้ไก่เลย
เอาไอก็ตัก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 ไปเลยเริ่มไอจะบยุดเนาะไอไก่
ไก่ไอเป็ดก็มีครับ แต่ว่าไอไอก็ค่อย
ปกติถ้าเขาไอธรรมดาไอแบบบาทหนึ่งสองบาทมันหยุดนั่นเอง มันหยุดยาวเลย ไปแล้วบอกอ่ะว่ายายให้ยายกินนมไปดูดนมเลย
ยาไว้แล้ว5 ปีเมื่อยาอยู่
แต่ก็ยังไข้กว่าแต่ก่อนอยู่ นี่ลูก
รอรอ
ตัวฝากค่ะ
อืม
ตัวฝากค่ะเพื่อน
อืม
แต่ก่อนคือหนึ่งเกือบสองแพ็ค
มันเนี่ย
คุยทอดดอก
เป็นหน้า
บ่แกงเลย
บ่
สายตูด ตูดอย่างเดียว
ฮะ
ไปกินเบิดในต้มปลา
เรื่องกินนี่บ่ได้ถอย
เห็นไม่ลายตักไปให้น้องเมฆน้องเมฆรีบมานั่นนำมากินกันเนาะ
แกงหน่อไม้ แกงเห็ด
ใช่น้องเมฆวะ
มากิน แล้วก็ เนี่ย มันบ้านนะ
มันแบบมากเนาะ พ่อจังเบิ่งกระโตกระหูแล้วก็เห็นแล้ว
ปิ้งหมูปิ้ง เป็ดปิ้งไก่ หมูยังบ่ปานใดไก่ทอดไก่หยัง
เอาหลอดแนวแบบมันๆเห็นว่าผัดผงกะหรี่แบบนั้นเนาะนะ แล้วก็เราถามก่อนว่าก่อนเราสิกิน
แล้วก็ ป่นปูป่นปลาหน่อไม้ต้มไปซั่น
กินง่ายอยู่ง่ายได้แล้วเนาะ
เอา เนี่ย ป้าบุญไปแล้วบ่
ก็เป็นภาพมันเลยก็คือออกไปอยู่บ่
จัดไปมือแล้วบ่ เริ่มจะไม่แล้วบ่ มากะ
เห็นว่าลูกสาวอะ ตื่นเต้นน้ำลูกสาว
อยู่ดีอีกเนาะ ตักดัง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 
เดือนนึง
นี่เดือนเดียว
นี่ก็11เลยเห็น
หาย
เห็นพ่อกับแม่เป็นพ่อดูว่า11 เดือนเนี่ย
เนาะ
แล้วก็หลังจากอยู่ดีแล้วก็บัฒนา กินยังไงลูก
เอา
เห็นว่าจะ ลูกสาวห้อง
ยากไปให้ ลูกสาวมากินได้
สาวก็คือกินได้แท้ เป็นไงเป็ดปะ ให้บอกเจ้านะ
เยี่ยงเลยเนาะ
แม่
ตาย
น้องโซ่จักเดือนไหนก็ลืมเลย คือว่ายามฝนคือกันบ่ เกี่ยวข้าวบ่ ข้าวม่านบ่
จัง วิ่งให้บ่ขึ้นอยู่
<laughs>
บ่แล้ว
คนไก่เฮาแล้วมันสิหนักเนาะ เพิ่นมาให้หนักเฮาก็กลับหนักคือกันบัดนี้
บ่ดีหนักเจ้า
มาเรียนอะไร
แต่ละเทื่อ
ทำกันกับ น้องพิงนะว่า น้องบิวนี่
ตัวของข่อยคือกันเท่าไหร่ เกิดบาลีอ้วนฮะ มีอยู่บ้างมันเกิด มันเกิดเจ้าเลย
คือผ่านมาแล้วเหรอแต่เราตั้งในแบบในเฟซในหยังนะ ไปบูว่าต้องของแท้บ่ บางเทื่อเขาก็สมัครเฟซบางเทื่อแบบ เขาสมัครบ่ได้แหละเขาเฮ็ดมั่วๆไปมันก็เลยขึ้นมาตามนั้น
อ่ะแซ่บ เรื่องอะไร ครับครับ
กระปุกน้อย
อิ่ม โอ้แห้งไวเนาะ
เอาไว้
ขึ้น อิ่มอิ่มพี่น้องเลย มกกดใจหลายๆนี่กินแซ่บๆสุกิน
<laughs> แซ่บ
แซ่บ
ต้มปลานี่ก็ ชื่อมาแต่หึงเด้
อิ่มแล้วลูกชาวไปกีฬา
สาวเย็นพาไปป่าติ เก็บพ่อแม่พี่น้องไว้เนาะ
เย็นใช่ อะไรเลยเย็น เปิดเองพอป่ะ
เบิ่งเรื่องหมุดเด้อหลานเจนอะไรใช่ หมุดขั้นพ่อแม่พี่น้องหลาย จากแมลงวันไปจาก หมุดเนาะ ยามฝ่ายามฝนเพราะว่าในกับฝนตกบ่มือบัดคืน ตกแห้งแท้แห้งว่า มันจะอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกินได้ข้าวเจ้าก็ได้กินข้าวเหนียวแมลงวันก็ได้ ข้าวเด้อ โอเคพี่น้องพี่น้องตอนนี้เราก็สิไปเก็บกระตุกก่อนเด้อเนาะเก็บผ้าเข่าก่อนไปล่างก่อน แมงวันยังตอม พอกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็กินข้าวกับแกงหน่อไม้ต้มปลา ต้มยำปลาเนาะต้มเมื่อคืนนี่พอดีว่าเตียงเพิ่นอยากกินต้มยำปลาก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น มากินเมื่อคืนนี่ก็เลยมันเหลืออยู่ก็เลยมากินตอนรอบเช้า โดยแล้วก็แกงหน่อไม้ให้เพิ่นมื้อนี้เนาะโดย พอกันคลิปหน้าเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณ FC วัดจุขุทุกคนที่กมาติดตามรับชมที่บอกคำโฆษณาเนาะพี่น้องที่มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนและน้องบิวดี้เด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณ ไว้พี่น้องวัดสุขุสุขคนไปแล้วขอกล่าวว่าสบายดี